กรณีศึกษาที่ 2 ทาวน์เฮ้าส์2ชั้นใกล้ มหาวิทยาลัยราชภัฏทาวน์เฮ้าส์2ชั้นใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏ 1 รายละเอียดทรัพย์สิน บ้านทาวน์เฮ้าส์2ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 22 ตารางวา อายุตึก 10 ปี พื้นที่หน้าบ้านจอดรถยนต์ได้ 1 คัน อยู่ในแหล่งชุมชนร้านค้าและใกล้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเดินทางสะดวกในพื้นที่มีความต้องการสูงกลุ่มหลักผู้เช่าจะเป็น นักศึกษาราคาขาย 700,000 บาท ทาวน์เฮ้าส์2ชั้นย่านมหาวิทยาลัยราชภัฏ 2 สรุปรายรับ รายรับหลักจะมาจากค่าเช่าเพียงอย่างเดียวเดือนละ 4,500 บาท แสดงข้อมูลดังตาราง 2.1 ตารางที่ 2.1 รายการรายรับก็คือค่าเช่าบ้านทาวน์เฮาส์รายได้รวม ค่าเช่าบ้านทาวน์เฮาส์ก็คือจำนวนเงิน 4,500 บาท รายได้รวมต่อเดือน 4,500 บาท รายได้รวมต่อปีก็ 54,000 บาท 3 สรุปรายจ่ายเนื่องจากทรัพย์สินเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่สร้างมานานแล้วทำให้ ไม่มีรายจ่ายเรื่องค่าส่วนกลางแต่จะมีรายจ่ายเล็กน้อยในเรื่องค่าทิ้งขยะและค่าบำรุงท้องที่แต่น้อยมากไม่มีนัยสำคัญผู้ลงทุนจึงไม่นำรายจ่ายตรงนี้มาคิดส่วนค่าน้ำค่าไฟผู้เช่าเป็นผู้ชำระเองรายการรายจ่ายแสดง ดังตารางที่ 2.2 ตารางที่ 2.2 รายการจ่ายค่าน้ำผู้เช่าเป็นผู้ชำระค่าไฟผู้เช่าเป็นผู้ชำระรายจ่ายรายเดือนรายจ่ายรายปี 4 ประเมินราคาซื้อตารางที่ 2.3 รายการรับจ่ายรายรับ 4,000 จำนวนเงิน 4,500 บาทรายปีก็ 54,000 บาทรายจ่ายรวมไม่มีรายจ่ายเลย รายได้จาก การดำเนินงาน SOI จำนวนเงิน 4,500 บาทจำนวนรายปีก็ 54,000 บาท ราคาเสนอซื้อที่เหมาะสมของทรัพย์ตามความสามารถในการทำ กำไรโดยกำหนดอัตราผลตอบแทนที่ต้องการ 7.50% ซึ่งเท่ากับอัตราดอกเบี้ย กู้ยืม MRR ณ วันที่ลงทุนได้ราคาเสนอซื้อเป็นดังนี้ ราคาเสนอซื้อรายได้จากการดำเนินงานปี SOI อัตราผลตอบแทนที่ต้องการ 54,000 เท่ากับ 7.50% เท่ากับ 720,000 บาท ดังนั้นทรัพย์สินนี้ตั้งราคาขายไว้ที่ 700,000 บาท ซึ่งหมายความว่าทรัพย์นี้มีราคาเสนอขายถูกกว่ามูลค่าตามความสามารถในการทำกำไรราคาเสนอซื้ออยู่ 20,000 บาท หรือ 3% 5 ภาษีและค่าธรรมเนียมการซื้อขายค่าภาษีและค่าธรรมเนียมการซื้อขายตารางที่ 2.4 รายการค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2% ผู้ขายรับผิดชอบ ค่าจดจำนอง 1% ของวงเงินกู้จำนวนเงิน 7,000 บาท ค่าประเมินราคาทรัพย์สิน 0 บาท ค่าอากรแสตมป์ 0 บาท รวมรายจ่ายทั้งหมดก็คือ 7,000 บาท หมายเหตุค่าธรรมเนียมจดจำนอง 7,000 บาท คำนวณจาก 1% ของวงเงินกู้ 700,000 บาท ซึ่งจะแสดงรายละเอียดในหัวข้อถัดไป ผู้ลงทุนตกลงกับผู้ขายเรื่องค่าธรรมเนียมไว้ว่าผู้ขายจะรับผิดชอบค่าโอนกรรมสิทธิ์ ภาษีเงินได้และค่าอากรแสตมป์แต่เพียงผู้เดียวทำให้ผู้ลงทุนมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าจดจำนองธนาคารเพียงรายการเดียวสรุปรายการภาษีและค่าธรรมเนียมในการซื้อทรัพย์สินนี้เป็นดังตารางที่ 2.4 6 การหาเงินทุนและอัตราผลตอบแทนการหาเงินทุนและอัตราผลตอบแทนทรัพย์ชิ้นนี้มีลักษณะเป็นบ้านอยู่อาศัยชัดเจน จึงทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการกู้ยืมถึงแม้ว่าเรานำมาปล่อยเช่าแต่ก็ตรวจสอบยากเพราะลักษณะของบ้านมีได้ต่อเติม หรือเพิ่มจำนวนห้องใดๆเลย ถ้ามองจากภายนอกจะเป็นลักษณะที่อยู่อาศัยทำให้ประเมินได้ราคาสูงและอัตราดอกเบี้ยไม่แพงมากนัก หรือเทียบเท่ากับอัตราดอกเบี้ย MRR ในปัจจุบันและสามารถกู้ยืมได้ระยะยาวถึง 30 ปี กรณีนี้ราคาประเมินที่ได้คือ 700,000 บาทและกู้ได้ 100% ทำให้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย โดยสรุปแล้วรายได้จากการดำเนินงานลบเงินผ่อนธนาคารจะเหลือเป็นกระแสเงินสดเดือนละประมาณ 700 บาท ดังตารางที่ 2.5 ตารางที่ 2.5 เงินดาวน์ 0 บาทตกค่าตกแต่งซ่อมแซม 20,000 บาท ภาษีและค่าธรรมเนียม 7,000 บาท วงเงินกู้จดจำนอง 700,000 บาท อัตราดอกเบี้ย MRR 7.50% ระยะเวลากู้ 30 ปี รายได้รายจ่ายต่อเดือน 4,500 บาท ค่าผ่อนชำระเดือน 3,800 บาท กระแสเงินสดสุทธิเดือนละ 700 บาท กระแสเงินสดสุทธิต่อปีก็ 8,400 บาท อัตราผลตอบแทนในรูปแบบเงินสดเปอร์เซ็นต์ปี กระแสเงินสดสุทธิปีคูณร้อยเงินลงทุนกระแสเงินสดสุทธิปีคูณร้อยเงินดาวน์ค่าตกแต่งค่าธรรมเนียม 8,400 คูณร้อย เท่ากับ0บวก 20,000 บวก 7,000 เท่ากับ 31% อัตราผลตอบแทนในรูปแบบเงินสดบวก 700 ต่อเดือนหรือบวก 8,400 บาทต่อปี คิดเป็นอัตราผลตอบแทนในรูปแบบเงินสด 31% ต่อปี เทียบกับ เงินลงทุนอาจจะเป็นผลตอบแทนที่ไม่สูงมากนัก แต่ถ้ามองว่าการถือครองทรัพย์สินที่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินในระยะยาวจะทำให้มูลค่าทรัพย์สินสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นจุดเด่นเหนือกว่าทรัพย์สินที่เป็นคอนโดมิเนียมที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน 7 แผนการบริหารทรัพย์สินและแผนการออก แผนการบริหารทรัพย์สินและแผนการออกสะสม กระแสเงินสดส่วนต่างที่ได้ในช่วงแรกไว้ให้เพียงพอป้องกันห้องว่าง 3 เดือน ขายทำกำไรหากราคาเสนอซื้อทำกำไรเฉลี่ยมากกว่า 15% ต่อปี รีไฟแนนซ์ยอดหนี้คงค้างในปีที่ 3 เพื่อรับกระแสเงินสดต่อเดือนเพิ่ม รวมไปถึงอาจเพิ่มค่าเช่าได้ในปีหลังๆ รีไฟแนนซ์ทุกๆ 3 ปีเพื่อนำเงินสดออกมา ลงทุนในทรัพย์สินชิ้นถัดไป 8 บทสรุปการลงทุน บทสรุปการลงทุนตารางที่ 2.6 ข้อมูลทรัพย์สินทาวน์เฮาส์2ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ขนาด 22 ตารางวา ข้อมูลการเงินราคาขาย 700,000 บาท จำนวนห้อง 3 ห้องนอน เงินดาวน์ 0 บาท ค่าเช่าต่อเดือน 4,500 บาท จดจำนอง 400,000 บาท เงินผ่อนต่อเดือน 3,800 บาท กระแสเงินสดต่อเดือน 700 บาท กลุ่มผู้เช่านักศึกษาบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏผลตอบแทนรูป เงินสด 31% ต่อปี งบกำไรขาดทุนรายได้ จากค่าเช่า 4,500 บาท รายจ่ายเงินผ่อนชำระ 3,800 บาท กระแสเงินสด 700 บาทต่อเดือน เท่ากับ 8,400 บาทต่อปี งบดุล ทรัพย์สินบ้านทาวน์เฮาส์ขนาด 22 ตารางเมตร จำนวน 1 หลังมี 3 ห้องนอน หนี้สินเงินจดจำนอง 700,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 7.50%